สวัสดีครับครัวง่ายของนั้นโจ๊กมาอีกแล้วครับวันนี้ อ่าวันนี้เป็นเมนูยำบ้างดีกว่า ทานแกงทานผัดมาเยอะแล้วก็เป็นยำกบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทานกบก็ วันนี้ไม่ต้องดูก็ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวส่วนของเนื้อกบผมต้มไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวแกะแยกเนื้อมาอีกทีนึง วันนี้ผมจะให้ดู วิธีการทำเครื่องแล้วกันครับ ก็ส่วนผสมหลักๆก็จะมี อันนี้เราจะต้องเอามาคั่วนะครับ ก็จะมีหอมแดงหนึ่งถ้วย ตะไคร้ซอยหนึ่งถ้วย ข่าซอยครึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็กระเทียมซอยครึ่งถ้วย ก็เดี๋ยวมาคั่วให้หอมแล้วก็ไปโขลก อีกทีนึง เป็นส่วนหนึ่งของ อ่าพริกแกงสำหรับ สำหรับลาบสำหรับยำแบบนี้ครับ เหมือนเราเราทำลาบเราก็จะต้องไปโขลกเครื่องลาบใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่ม กันเลย ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็กระทะร้อนแล้วนะครับ เราจะคั่วข่ากับตะไคร้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะค่อนข้างสุกยากกว่า เขาจะเป็น ข่า อันนี้ซอยเรียบร้อยนะครับ มันจะง่ายเวลาโขลกตะไคร้นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยว คั่วสองอย่างนี้ให้สุกก่อน แล้วก็จะตามด้วยหอมแดงกับกระเทียม ที่บ้านรักธรรมชาติมากครับเพื่อนๆ เสียงนกเกาะอยู่บนหัวเนี่ย ก็มันจะใช้เวลาสักนิดนึง เดี๋ยวผม ผมขออนุญาตคั่วก่อนแล้วกันครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูตอนที่มัน อ่าสุกแล้วก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆด้วย โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คั่วมาจนสุกแล้วนะครับ ทั้งข่าและตะไคร้ อันนี้ผมก็จะพักไว้สักครู่หนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะ คั่วหอมกระเทียมต่อ เดี๋ยวเราจะเอาไปโขลกเป็นเครื่องสำหรับทำยำกบ เราจะไม่ได้ยำเหมือนเหมือนยำหมูยอยำอะไรนะครับ อันนี้ยำแบบ ยำแบบคั่วเครื่องเลย คือถึงเครื่องมากๆ บอกได้คำเดียว สูตรนี้นี่ขโมยป้าข้างบ้านมา ก็หอมแดงนะครับ แล้วก็กระเทียม ก็เช่นเคยเดี๋ยวมารอดูตอนสุก อันนี้จะสุกเร็วกว่าเจ้าสองสองอย่างแรก นิดนึง เดี๋ยวมาดูตอนสุกเลยทีเดียวแล้วกันครับ ไม่เสียเวลา โอเคครับ ตอนนี้กระเทียมกับหอมที่ผมคั่วก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตักมาพักไว้ในถ้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปโขลกกัน เรียบร้อยครับปิดไฟได้ ก็เราจะได้ ข่าตะไคร้ ซอยแล้วแล้วก็มาคั่วแล้วเรียบร้อยนะครับจนหอมจนสุก แล้วก็หอมกับกระเทียม มาอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราไปโขลกกันดีกว่า ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็จะถึงเวลาของการโขลกเครื่องแล้วนะครับ เราจะโขลกแบบนี้ครับเราจะใช้ ข่าตะไคร้ที่เราคั่วไปแล้วนะครับลงไปโขลกก่อนเพราะว่ามันจะค่อนข้างแหลกยากกว่าหอมกระเทียมและหอมกระเทียมมัน มันแฉะเวลาที่เราเอาไปโขลกนะครับมันจะทำให้เจ้าตัวนี้มันหนืดเกินไปด้วยโอเคเดี๋ยวเราโขลกเจ้าข่าตะไคร้ก่อนนะครับ โอเคครับหลังจากโขลกมาจนแหลกระดับหนึ่งแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น หอมกระเทียมที่เราคั่วไว้นะครับ แล้วก็โขลกให้มันละเอียด เหมือนเหมือนเดิม ขั้นตอนนี้จะใช้แรงนิดนึงครับ อันนี้ต้องโขลกเบาๆนิดนึงครับเพราะว่า พอเราใส่กระเทียมลงไปใหม่มันอาจจะกระเด็นขึ้นมาได้ ไม่ใช่กระเทียมกระเด็นนะครับข่ากับตะไคร้ที่เราโขลกเป็นผงไว้แล้วมันจะกระเด็นขึ้นมาฉะนั้นต้องค่อยๆโขลกกับหอมกับกระเทียมให้มันแตกนิดนึงก่อนฮะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับผมโขลกมาจน มันละเอียดระดับหนึ่งละพอที่จะเอาไปยำได้ละ กล้ามขึ้นเลยทีเดียวเชียว ทำอาหารไทยมาเหนื่อยอย่างนี้แหละครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปถึงขั้นตอนการยำกันแล้วครับเดี๋ยวผมขอจัด พื้นที่ไว้สำหรับยำเตรียมอุปกรณ์แล้วกันครับ ครับผมมาถึงขั้นตอนการยำแล้วนะครับหลังจากที่เราตำเครื่องเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงว่าเราจะใช้อะไรกันอีกบ้างที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราทำมาเมื่อกี้ก็จะมีนะครับผักชีฝรั่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะครับ คือเต็มถ้วยเลยเพราะว่าต้องใส่เยอะมาก มะม่วงดิบเปรี้ยวสับนะครับ พริกป่นอันนี้คั่วเองโขลกเองเลยหอมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ น้ำมะขาม ละลายน้ำนะครับไว้เรียบร้อยแล้วน้ำมะขาม มะนาวอันนี้เอาไว้แค่เอากลิ่นมันก็คือประมาณสักซีกเดียวก็พอเราจะใช้ความเปรี้ยวจากมะขาม อ่าผงชูรสนิดหน่อยแล้วก็น้ำตาลไม่ต้องใส่เมนูนี้เพราะว่าน้ำมะขามมันจะมีเปรี้ยวอมหวานอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวดูขั้นตอนไปเลยแล้วกันครับ ไม่ได้ยากอะไร ผมหาผงชูรสก่อน ผงนัวผงนัว เพื่อนๆท้วงมาหลายคนว่าขาดผงนัว โอเคครับ เริ่มจาก เครื่องที่เราโขลกเอาไว้นะครับเราก็ใส่ลงไปเลย นี่แล้วก็ น้ำมะขาม ประมาณนี้ครับ หนึ่งทัพพี กับอีกนิดหน่อย เดี๋ยวผมผมเขียนรายละเอียดอัตราส่วน ชัวร์ๆไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว แล้วเราก็ ผสมเครื่องครับให้มันเข้ากัน มันจะเป็น ครีมครีมนิดนึง กลิ่นจะหอมนะฮะ เนื่องจากว่าเราจะเน้นเปรี้ยวหนัก เราจะเพิ่มน้ำมะขาม โอเคครับ หลังจากที่เราผสมตรงนี้เสร็จแล้วผมจะใส่เนื้อกบซึ่งเนื้อกบ ผมต้ม แล้วก็แกะเอาแต่เนื้อนะครับลอกกระดูกออกพอเราต้มจนเนื้อมันสุกมันจะลอกออกง่ายมากทิ้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งก็ได้ครับ เนื้อกบประมาณครึ่งกิโลครับ ประมาณนี้เลยเพราะว่า เยอะอยู่เหมือนกัน เน้นหนักๆเลยใส่ไปเลยครับ ทานกับข้าวเด็ดมากทานเป็นกับแกล้ม เด็ดกว่าเมนูนี้บอกเลย นี่ครับใส่แล้วแล้วก็ ผมแนะนำให้ใช้เป็นกระบวยแบบนี้นะครับก็คือทัพพีตักตักข้าวนี่นะฮะ มันจะทำให้เรา คลุกส่วนผสมได้ได้ทั่วถึง แล้วก็ใช้เป็นกระมังใหญ่ๆ โอเคตรงนี้เราจะใส่พริกไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวจะเผ็ดเกิน นี่นะฮะ พริกคั่วเองหอมมากเป็นพริกขี้หนูล้วนด้วยฮะ เมื่อกี้ผมก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ผมเป็นคนทานเผ็ด และชอบพริกบดมากกลิ่นมันหอม ก็พยายาม พยายามคนให้ให้เจ้าเครื่องลาบเครื่องยำที่เราตำไว้ครับ มันแตกตัวเพราะว่าจะไปเกาะเป็นก้อนๆเดี๋ยวมันจะเข้าไม่ถึงเนื้อกบ ผมถึงแนะนำให้ใช้กระมังใหญ่ๆแล้วก็ ทัพพีแบบนี้ครับ คนแล้วก็บดๆลงไปนิดนึงให้ให้เจ้ากล่องนั้นมันแตกตัวแล้วก็เนื้อที่มันเป็นก้อนๆของกบก็จะนิ่มลงไปด้วยฮะ เนื้อตรงน่องตรงอะไรอย่างนี้ มองชัดกันไหมเอ่ยเพื่อนเดี๋ยวผมเช็คแป๊บหนึ่ง โอ้เพื่อนมองไม่เห็นโอเคพอได้ นี่เลยครับแล้วเราก็จะมาอุ้ย เดี๋ยวเครื่องมันออกก่อน ชิม รสชาติมันนิดนึงขออนุญาตนะฮะ เดี๋ยวผมขอใช้ช้อน เราจะได้ เพิ่มลดปริมาณได้ ลดคงไม่ได้แล้วต้องเพิ่ม โอเคขอน้ำปลาอีกนิดนึง นี่ครับ แล้วก็ ผงชูรส ช้อนชาเดียวก็พอนะครับ ให้มันมีรสชาติ กลมกล่อม นี่ครับ ตามด้วย มะม่วงเปรี้ยวสับหนึ่งถ้วยเลย ที่ผมยังไม่บีบมะนาวเพราะว่า มะม่วงมีรสเปรี้ยวอยู่แล้วครับมะนาวเราจะได้บีบแค่ให้มันมีกลิ่น กระโดดขึ้นไปแล้ว หอม หอมกลิ่น มะม่วงด้วยแล้วก็เครื่องด้วยเนื้อกบด้วย โอเคครับ เดี๋ยวชิมอีกทีหนึ่งก่อนบีบมะนาวจะได้รู้ว่าต้องบีบเยอะบีบน้อย อืมหนึ่งซี่ครับ หอมด้วยเพิ่มเปรี้ยวอีกนิดนึง เพราะว่ารสเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกเนี่ย มันจะเปรี้ยวอมหวานแต่มะนาวจะให้รสชาติที่เปรี้ยวเด่นขึ้นมาครับฉะนั้น มันควรจะต้องมีมะนาวด้วยสักนิดนึง มันจะทำให้ กลิ่นยำของเราหอม ไปกระตุ้นต่อมน้ำลาย โอเคแต่ชิมอีกทีครับ โอเคอร่อยละ ผมจะใส่พริก อีกนิดนึง เพราะว่าเพิ่มสีสันด้วยแล้วก็ผมเป็นคนชอบทานเผ็ด ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบทานเผ็ดไม่ต้องใส่เพิ่มนะครับ เพราะพริกพริกนี่แล้วแต่บุคคลเลยครับ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย โอเคมาเสร็จ สุดท้ายเลย ผักชีฝรั่ง หนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะครับ คนสักนิดนึงให้มันมีกลิ่นแตกออกมา เป็นอันเสร็จครับผม ยำกบ ใส่มะม่วงด้วย ง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊ก ก็เดี๋ยว ผมไปจัดจานครับเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้น้ำลายแตกมากๆน่าทานสุดๆเพื่อนๆลองทำทานดูครับถ้าใครชอบทานกบนะครับ ผมจะเขียนส่วนประกอบ และอัตราส่วนไว้ที่ใต้คลิป เพื่อนๆก็ดูคลิปผมประกอบไปขั้นตอนมันอาจจะดูดูบ้านๆไปนิดนึงเพราะว่าเราเราทำเองทานเองก็จะเน้นอะไรที่มันดูง่ายๆเข้าถึงง่ายๆวัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆอ่าวันนี้ต้อง ต้องขอไปก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวขอไปจัดจานทานข้าวอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วโอเคขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามช่องโจ๊กนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ